คันนี้นะครับเป็นรถที่แต่งมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ถูกใจยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับแล้วก็เขาไว้ใจกับเราครับเห็นผลงานมาเยอะหลายคันแล้วนะครับแล้วก็เชื่อในฝีมือว่าเราเนี่ยทำให้เขาได้ครับมาแก้ทรงนิดหน่อยปรับให้ใหม่นะครับให้ดีกว่าเดิมคันนี้นะครับรถเนี่ยเดิมทีเป็นทัตตัน900นะครับของพี่บอยจากโคราชนะครับก็เห็นผลงานที่เราทำไปเยอะหลายคันนะครับแล้วก็มั่นใจว่า step แบบนี้เนี่ยทางเราเนี่ยจัดการให้ได้แน่นอนอันดับแรกเนี่ยเรื่องของสีเดิมเนี่ยจะเป็นสีออกโทนเขียวนะทัตตัน900เราเปลี่ยนสีใหม่แล้วพี่บอยอยากได้เป็นโลโก้ Triumph สีแดงตัดกันแดงดำประมาณนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นโทนดำเงาใส่โลโก้สีแดงเข้าไปเปลี่ยนแฮนด์ให้ใหม่นะครับแล้วก็ไล่พวกสายเบรกต่างๆจัดระเบียบสายให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมถึงพวกน็อตต่างๆที่ไม่ค่อยสวยเนี่ยเราก็เก็บงานเปลี่ยนให้นะครับส่วนล้อกับดิสเบรกแล้วก็จานอันเนี้ยเดิมเนี่ยเข้ามาแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า อีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่ผมแนะนำถ้าเพื่อนๆอยากจะเอารถมาแต่งเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นรถเดิมเลยเนี่ยที่ไม่ได้ดัดแปลงมามากเนี่ยจะทำงานง่ายกว่านะครับเรามาทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่เพราะยางเดิมเนี่ยมันหมดอายุแล้วมันแตกลายงาไปหมดแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าอย่างนั้นพี่บอยก็ใส่เป็นแนววินเทจนะฮะใส่เป็นขอบ 16 แล้วก็ใส่ของ A1 เข้าไปน่าจะเข้ากับรถกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของบังโคลนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมตีให้ใหม่นะครับมันจะได้รับกันกับยางแล้วก็ช่องไฟต่างๆเนี่ยมันจะลงตัวพอดีนะครับถ้าหากว่าสูงเกินไปเตี้ยเกินไปมันอาจจะไม่สวยทรงแบบนี้เข้ากับรถสไตล์แบบนี้ครับ สำหรับคนที่ใช้ทัตตัน900แล้วอยากจะให้ทรงมันขี่ง่ายขึ้นดูตรงนี้ฮะในชุดพักเท้าตรงนี้นะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่ให้มันดูท่านั่งขี่เนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเนี่ยชุดพักเท้าซ้ายขวานะครับแล้วก็มาที่โช้คหลังฮะตัวนี้ เราใส่ฟ็อกให้นะครับคันนี้ใส่ท่อของที่ร้านนะฮะอันนี้ตรงรุ่นกับทัตตัน900เลย ภาพรวมก็ออกมาแน่นๆบึบๆนะครับผมส่งรูปให้กับเจ้าของรถดูแล้วเขาบอกว่าโอ้โหโอเคเลยชอบมากๆการที่เราใช้รถจริงนะครับแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็แต่งรถมาเยอะเนี่ยก็จะสามารถนำประสบการณ์เหล่านี้แหละมาแนะนำเพื่อนๆได้ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้นะครับบางทีเนี่ยเรามองออกครับว่ารถคันนี้เนี่ยจะทำยังไงไปต่อยังไงถึงจะสวยครับ แต่คนยังไม่เคยขี่ล้อแบบนี้นะครับแล้วก็แผงคอลักษณะแบบนี้ต้องปรับตัวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะวงเลี้ยวกว้างกว่าของเดิมหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะขี่ช้าๆนะครับให้เพื่อนๆดูทรงรถก่อนว่ามันแบบอ้วนเตี้ยนแน่นๆขนาดไหนอย่างเงี้ยลองดูฮะ ลองดูตามผมไปเรื่อยๆนะครับจะได้เห็นหลายๆมุมนะฮะด้านหน้าเปลี่ยนไฟด้วยนะเปลี่ยนไฟ ชุดไม้แต่งเปลี่ยนแฮนด์ทรงรถมันจะขี่ง่ายขึ้นแล้วก็พักเท้าเห็นไหมพักเท้าเราก็เปลี่ยน เสียงแบบมาแน่นๆเลยฮะ เรียบร้อยนะครับก็ได้เห็นทรงรถตอนที่ขี่กันแล้วนะครับสำหรับทัตตัน900 พอแต่งแบบนี้ดูคันใหญ่กว่าเดิมเยอะดูแน่นๆแบบน่าขี่มากเท่เลยนะฮะถ้าหากว่า เจ้าของรถเอาไปขี่ก็ลองปรับตัวสักนิดหน่อยนะครับถ้ายังไม่เคยขี่รถสไตล์แบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะถูกใจครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับทั้งสีสันต่างๆรูปทรงรถหล่อกว่าเดิมเยอะเลยครับขอให้ขับขี่อย่างมีความสุขนะครับ